สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลวันอังคารนะครับนะ วันนี้ครับวันอังคารที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะครับนะวันนี้ผมก็มีเรื่องมาคุยทุกท่านอยู่ 2 ประเด็นด้วยกันครับ นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากสำหรับการกดไลค์ฝากสำหรับการกดแชร์และฝากกด Subscribe ติดกระดิ่งให้กับช่อง Football Station สถานีฟุตบอลด้วยนะครับ จะไม่พลาดชมคลิปชมไลฟ์อื่นๆนะครับนะ2ประเด็นวันนี้ครับสิ่งที่ผมจะพูดคุย 1 เรื่องของถ้าแมนยูสมมุติได้ Ruben Neves มานะครับแน่นอนแหละผมไม่ใช่นักข่าวแหละแต่ผมก็พยายามตามข่าวพยายามดูเรื่องของ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าเนเวสจะมาหรือไม่มาผมจะพูดไว้ก่อนนะแต่ถ้าเป็นไปได้ในมุมมองผมอยากให้เนเวสเนี่ยมาแมนยู นะครับนะประเด็นที่2ครับว่าแฟนบอลนะครับจะเลือกใครระหว่างทางด้านของโปเชติโน่หรือเอริกเทนฮาก นะครับนะกับการที่ว่าจะมาเป็นกุนซือในฤดูกาลหน้าของแมนยูเนี่ยแต่ข่าวเนี่ยเท่าที่มันมีมาเนี่ยก็คือโปเชติโน่นะครับแต่เรามาคุยกันนะครับนะอ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้เนี่ย ผมอยากมาพูดคุยถึงเรื่องของ Ruben Neves นะครับ คือ Ruben Neves เนี่ยเป็น นักเตะโปรตุเกสนะครับอายุไม่เยอะครับ24 ปีเองนะครับนะ ส่วนสูงเนี่ย180เซนติเมตรนะครับก็คือเหมือนกับว่า คือไม่เตี้ยแหละแต่ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นเป็นมิดฟิลด์แดนกลางนะครับ แต่ไม่คือตำแหน่งของเนเวสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เชิงเป็นตัวรับ CDM ขนาดนั้น คือไม่ใช่ตัวแบบว่า แบบ NDD อะไรแบบนี้ที่เป็นตัวรับนะครับตัวพวกแบบ Regista หรือตัวพวก Anchor Man อะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเป็นแบบ รับอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับแต่เนเวสเนี่ยเหมือนจะมันประมาณว่าเป็นกลางแบบเหมือนกับเซนเตอร์มิดฟิลด์อะนะครับ CM อะไม่ใช่ CDM นะครับ อาจจะเป็นกลางแบบประมาณเบอร์6หรือเบอร์8อะไรแบบนี้สำหรับ Ruben Neves นะครับซึ่ง คือ Ruben Neves เนี่ย เคย ในตอนที่เขาเนี่ยเป็น ดาวรุ่งนะครับสำหรับ Ruben Neves เป็น ดาวรุ่งของปอร์โต้นะครับนะทีมปอร์โต้ในดังในโปรตุเกสเนี่ยนะครับหลังจากนั้นครับ 2014 ถึง 2017 นะครับ เริ่มขึ้นชุดใหญ่ของปอร์โต้นะครับลงสนามไปทั้งหมด 59 นัดยิงไป 3 ประตูนะครับ และ 2017 หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มาอยู่กับวูฟนะครับ แล้วก็ ลงสนามไปทั้งหมด 167 นัดมีอยู่ 18 ประตูนะครับนะแล้วก็ติดทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยทุกชุดมาแล้วแหละนะครับตั้งแต่ U16 U17 U18 U21 U23 แล้วก็ ชุดใหญ่นะครับเริ่มติดตั้งแต่ 2015 นะสำหรับ Ruben Neves นะครับซึ่งผมเอา stat มาฝากเรื่องของ Ruben Neves นะครับ ก็ stat เนี่ยคือฤดูกาลนี้เนี่ย ยิงไปทั้งหมด 12 ประตูนะครับ แอสซิสต์ไป 7 นะครับนะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นทั้งหมดครับ ทั้งหมดไม่ใช่แค่ฤดูกาลนี้ ยิงไป 12 แอสซิสต์7นะครับ ผ่านบอลทั้งหมดนะครับ 6,953 ครั้งนะครับ เฉลี่ยเนี่ยแต่ละเกมเนี่ยจะจ่ายบอล 54.75 ก็คือ 55 ครั้งประมาณนั้นนะครับ Big Chance Create หรือว่าการที่สร้างสรรค์โอกาสเนี่ย Ruben Neves 13 ครั้งนะครับ แล้วก็ Cross เนี่ยเปิดเนี่ย 109 ครั้งนะครับนะ Through ball ก็คือเหมือนกับว่าการแบบว่าจ่ายบอลทะลุช่องอะไรแบบนี้นะครับ นะ แต่เรื่องของ Ruben Neves เนี่ยสิ่งที่ผม อยากเอามาฝากคืออะไรเขามีจุดเด่นเรื่องของ การดุความดุดันนะครับหนึ่งเลยนะสองเนี่ยเรื่องของการที่เป็นคนที่จ่ายบอลเวลาที่โดน pressing หรือการที่แกะ pressing เนี่ยเก่ง3เนี่ยคือเรื่องของ ไอ้นี่ครับการยิงไกลนะครับนะ คือแล้วมันก็มี stat มาจากออปตาโจนะครับนะ Ruben Neves เนี่ยใน 18 ประตูที่เขายิงได้เนี่ย มีเพียงแค่ 5 ประตูครับที่เขายิงในกรอบนะครับ แล้วก็มีเพียงแค่ 1 ประตูที่ยิงในกรอบแบบว่าไม่ใช่ลูกโทษครับ ก็คือเหมือนกับว่า 18 ประตูเนี่ย จุดโทษไป 4 ครับ แล้วก็ยิงแบบในกรอบเนี่ย 1 แล้วก็ยิง outside the box เนี่ยก็คือ 13 ลูกทั้งหมดนะครับจากออปตาโจนะ โอ้โห คือ มันแสดงให้เห็นว่าอะไร Ruben Neves ถนัดยิงไกลครับ นะฮะนะซึ่งโอเคแหละในตัวเลขที่เนเวสเล่นในพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมดเนี่ย127 นัดเนี่ยยิงไป 12 ประตูเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ ตัวเลขที่มันเยอะอะไรนะครับแต่ว่าใครจำสิ่งที่ผมจำติดตาคืออะไรตอนที่ เนเวสยิงไกล ใส่แมนยูอ่ะนะครับปีก่อนๆหน้านู้นนะครับที่เคยยิงแมนยูด้วยแล้วก็ มีไอ้ลูกที่ว่าวอลเล่ไงที่เกือบเข้าที่เดเกียปัดที่แพ้ 1-0 น่ะ โอ้โหวันนั้นผมดูนี่แบบ ผมชื่นชม Ruben Neves เลยอ่ะนะครับ แล้วต้องบอกก่อนเลยว่าเนเวสเนี่ยมันไม่ใช่กลางรับ นะครับแต่โอ้โหดูสถิติครับ tackle ไปทั้งหมดนะครับ258นะครับ tackle success นะครับหรือ tackle สำเร็จเนี่ย 50% นะครับ block shot ก็คือบล็อกลูกยิงเนี่ย79นะครับ interception ทั้งหมดนะครับ211เลยนะครับโอ้โห นะฮะ คือมีทั้งประตูมีทั้งแอสซิสต์ด้วยสำหรับ Ruben Neves เนี่ยนะครับ127 นัดในนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับ ยิงไป 12 แอสซิสต์ไป 7 นะครับ แต่ไอที่ยิงทั้งหมด 18 ลูกให้วูฟนั่นมันรวมทุกรายการด้วยนะครับนะ นี่คือสถิติของ Ruben Neves นะครับ แล้วก็เรื่องของการที่ใบเหลืองใบแดงเนี่ย Ruben Neves เนี่ยในพรีเมียร์ลีกไม่เคยโดนใบเหลืองเอ้ยไม่เคยโดนใบแดงสักครั้งครับ พูดผิดนะใบแดงใบแดง ไม่เคยโดนใบแดงสักครั้งเลยสำหรับ Ruben Neves นะครับ นี่ผมก็มองว่ากลางแบบเนี้ย น่าจะมาอยู่แมนยูได้ และผมมองในเรื่องของอะไร เรื่องของการที่ไม่ต้องปรับตัวเยอะครับ 1 มีนักเตะโปรตุเกสอยู่แล้วนะครับ 2 เล่นในอังกฤษแล้วมาทีมใหญ่ขึ้นเนี่ย ผมว่าเนเวสก็มานะครับ แต่เหมือนกับว่าจากที่ผมดูข่าวเนี่ย วูฟเขาก็เหมือนกับว่าประมาณ 35 ล้านอะสำหรับ Ruben Neves นะครับ นะก็เลยไม่รู้ว่าแมนยูจะเอาหรือเปล่า นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะเรื่องของ Ruben Neves เนี่ยอ่ะผมมองว่าถ้ามาเนี่ยดีนะครับ จะมา คือ stat เนี่ยจากที่ผมไปเช็คนะ ดีกว่ากลางแมนยูที่มีอยู่ตอนนี้ แล้วก็วิ่งด้วยสำหรับ Ruben Neves ผมว่าควรจะเอามาเลยนะครับสำหรับ Ruben Neves นะครับ แฟนๆที่เห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้ อ่ะ2นะครับ เรื่องที่จะพูดคุยประเด็นเรื่องที่ 2 วันนี้ แฟนๆจะเลือกปอเชติโน่หรือพอช เอ้ยหรือเทนฮาก ปอเชติโน่หรือเทนฮากนะครับสองคนนี้นะครับ นะคือ แน่นอนแหละสองคนนี้สิ่งที่มันยังเหมือนกันอยู่เลยคือ ยังไม่มีแชมป์ นะครับพอชอาจจะเป็น ไปแชมป์กับ บอลถ้วยฝรั่งเศสอะไรนู่นนะอะไรเราไม่นับนะ เอาแบบแชมป์แบบ major แบบแชมป์ลีกแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกอะไรแบบเนี้ย แชมป์ยุโรปอะไรแบบเนี้ยยังนะครับเทนฮากอยู่กับอาแจ็กนะครับ ปอเชติโนอยู่กับปารีสตอนนี้แต่ปอเชติโนเนี่ยเขาเหมือนกับว่าปลุกปั้นสเปอร์จากที่ไม่ได้ซื้อตัวเยอะเนี่ยในตอนนั้นเราพูดตรงๆ ไปเป็นทีมขาประจำ top four เนี่ยแล้วเคยพาสเปอร์เนี่ยเข้าถึงรอบชิงแต่ไปแพ้ลิเวอร์พูล 2-0 อย่างเงี้ย นั่นก็คือปอเชติโน่เขาก็เลยได้พิสูจน์ แล้วว่าเขายังแบบว่าเป็นโค้ชที่ยังมีภาษีดีกว่าเทนฮากนะเทนฮากเนี่ยเอาตรงๆเลยผมแค่รู้จักเขาจากที่อาแจ็ก นะครับสำหรับเอริกเทนฮากเนี่ย ถามว่าแต่บอลของเทนฮากเนี่ยดีเป็นบอลฟุตบอลสมัยใหม่บอล pressing ทีนี้เนี่ยแฟนแมนยูอยากจะเลือกใครระหว่างปอเชติโน่กับเอริกเทนฮาก เอาตรงๆเลยถ้าเป็นผมเนี่ย ผมอยากเลือก ทางด้านของเทนฮากเพราะว่าเป็นโค้ช ที่สดดีแล้วก็เป็นเหมือนกับว่า ความเก่าอาจจะไม่มีนะแต่ว่าความเก่าอาจจะไม่ได้เยอะนะในอังกฤษอะไรแต่ว่าเป็นคนที่ เหมือนกับว่าระบบฟุตบอลเนี่ยดีนะครับแต่สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดครับไม่ว่าใครจะมาเป็น มาริซิโอ ปอเชตติโนหรือทางด้านของเอริกเทนฮากเนี่ยก็ต้องมาดูว่าพอมาถึงมาคุมแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดต้องให้เวลานะครับสำหรับทั้งปอเชตติโนแล้วก็เทนฮาก นะครับแต่ปอเชตติโนเนี่ยอาจจะกินระยะเวลาน้อยกว่าเทนฮากเทนฮากอาจจะต้องมาวางรากฐานวางระบบอะไร แต่ถ้าเกิดว่าถามเรื่องของบอล pressing การวิ่งเนี่ยจากที่ผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเอริกเทนฮากเนี่ยหวือหวากว่าปอเชตติโนนะตอนสเปอร์อะ ไม่ในมุมมองผมนะครับแต่แฟนแมนยูอาจจะเลือกถ้ามีความเก๋าหน่อยในเคยทำงานในอังกฤษก็พอชโปเชตติโน นะฮะ และเรื่องของปารีสเนี่ยว่าใครจะไปคุมต่อเห็นว่ามันมีข่าวว่าซีเนดีนซีดานด้วยนะครับ ซึ่ง นี่แหละมันก็เป็นมุมมองผมว่าผมอยากได้เทนฮากมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่ามันมีข่าวมาแบบนี้เนี่ยเรื่องของ เลปารีเซียงเนี่ยข่าวว่าแบบว่า พอสจะมาแมนยูแล้วซีดานจะไปปารีสเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่เป็นพอสมากกว่าเอริกเทนฮากนะครับแต่ถ้าถามผมในมุมมองส่วนตัวว่าผมชอบใครชอบเทนฮากมากกว่านะครับ ก็นี่ก็เป็นการที่มาพูดคุยกันเรื่องของ Ruben Neves นะครับผมก็อยากให้มาแล้วก็ stat เนี่ยจากที่ผมดูเนี่ยดีกว่ากลางแมนยูที่มีอยู่ตอนนี้นะครับแล้วการปรับตัวอะไรก็ ไม่ต้องเยอะนะครับ2โค้ชเลือกใครนะครับผมชอบเทนฮากมากกว่าแต่ถ้าแมนยูจะเลือกปอเชตติโน่ผมก็เชียร์เต็มที่นะครับนะ เพราะว่าเราแล้วก็คือพูดถึงลาฟลังนิกนิดนึงในช่วงท้ายคลิปแหละคือเราต้องอย่าลืมว่าแกคือเป็น interim coach อะนะครับก็คือเป็นแค่เหมือนกับว่าโค้ชแบบ ชั่วคราวนะครับ interim manager อะ ไม่ใช่แบบว่าถาวร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือผมยังมองว่า ให้แกกำลังแบบว่าดูอยู่ว่าใครเนี่ยตัดเกรดนักเตะว่าใครไปต่อใครต้องมีการล้างบางบ้าง โละทิ้งอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าลาฟเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับว่า เขาเป็นแบบเขาไม่ใช่แบบว่าเป็นโค้ชอยู่แล้วคือเขาเป็นด้วยเขาเป็นนี่ไง ที่ปรึกษา ของสโมสรอะนะครับนะผมก็เลยมองว่าโอเคเข้าใจแหละ แต่สิ่งสำคัญเลยที่น้าลาฟคุณจะทำในฤดูกาลนี้ทำให้มันได้เนี่ยคืออะไร ต้องไปแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ติดอันดับ1ใน4นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยไอ้พวกอาร์เซนอลสเปอร์และเวสต์แฮมมันยังเกาะกลุ่มอยู่เนี่ย คือ ต้องเอาหนึ่งที่ให้ได้ เพราะว่า 3 อันดับแรกมันน่าจะชัวร์แล้วซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซี นะครับแต่อันดับ 4 เนี่ยมันเป็น โควต้าสุดท้าย ที่ต้องแย่งกัน 3 ทีมนะครับผมยังมองว่า 3 ทีมตอนนี้นะสเปอร์ เวสต์แฮมแมนยูที่ผมยังไม่ตัดไอเวสต์แฮมเพราะว่าคือไอเวสต์แฮมเนี่ยมันยังเกาะกลุ่มอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูเนี่ยต้อง เอาหน่อยต้องถีบตัวเองหน่อยนะครับนะประมาณนี้เรื่องของ Ruben Neves เรื่องของโค้ช เรื่องของนาราฟลังนิกนะครับกับแมนยูวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามฝากไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับโชคดีครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ